การใช้โทรศัพท์ในที่มืดจะส่งผลเสียต่อดวงตาอย่างไร จะมีวิธีการหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดผลเสียนั้นได้อย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
คนในอดีตเนี่ยเราจะสามารถใช้ดวงตาเราได้จนถึงอายุสัก 70-80 นะครับถึงจะเกิดภาวะการเสื่อมของจอประสาทตา ปัจจุบันเป็นที่น่ากังวลนะครับว่าเราใช้ดวงตาอยู่กับแสงแทบจะเรียกว่าเกือบ 20 ชั่วโมงต่อวัน เพราะว่านอกจากแสงจากธรรมชาติในตอนกลางวันแล้วเนี่ยเรายังมาใช้คอมพิวเตอร์ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือ ซึ่งก็เป็นแสงอีกชนิดหนึ่งซึ่งจะเข้าสู่จอประสาทตา
การเล่นมือถือหรือจ้องจอในที่มืดจะส่งผลเสียต่อดวงตายังไงบ้างครับ
ถ้าเราใช้มือถือหรือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์เยอะๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางคืนที่เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แสงของห้องไม่เพียงพอทำให้รูม่านตาขยายเนี่ยอาจจะทำให้จอประสาทตามีความเสียหาย และก็เสื่อมในช่วงอายุก่อนวัยอันสมควรได้ครับ นอกจากนั้นการที่เราอยู่ในที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอหรือที่ห้องมืดเนี่ยจะยิ่งทำให้การเพ่งทำได้ยากก็จะทำให้เห็นภาพไม่ชัด
อาจารย์อธิบายกลไกที่ทำให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมจากการจ้องจอในที่มืด
กลไกการควบคุมปริมาณแสงที่จะเข้าสู่ดวงตาโดยธรรมชาติ เราเรียกว่ารูม่านตาและม่านตานะครับ ก็คือจะมีการปรับแสงคล้ายๆกับกล้องถ่ายรูป ในกรณีที่แสงจะเข้าตาเยอะเนี่ยรูม่านตาจะหดให้เล็กลงเพื่อลดปริมาณแสงที่จะเข้าไปสู่จอประสาทตา ในภาวะที่เราอยู่ในที่มืดแต่เราเล่นมือถือหรือแท็บเล็ตจะทำให้รูม่านตาเข้าใจว่าตอนนั้นแสงไม่พอ ก็จะเกิดการขยายของรูม่านตาเยอะกว่าการที่เรานั่งทำงานหรือเล่นมือถืออยู่ในห้องที่มีแสงสว่างเพียงพอทำให้แสงจากคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือมือถือนั้นเนี่ยเข้าสู่ดวงตามากเกินความจำเป็น ก็จะยิ่งเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดการทำงานของตัวจุดรับภาพของจอประสาทตามากยิ่งขึ้น และก็เกิดการเสื่อมเร็วขึ้น
แล้วภาวะจอประสาทตาเสื่อมจะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันเลยไหมครับ
อันตรายของแสงที่ทำให้เกิดการเสื่อมของจอประสาทตาเนี่ยเป็นภาวะที่เกิดค่อยเป็นค่อยไปนะในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมีปัญหาเรื่องจอประสาทตาเสื่อมที่อายุสัก 70-80 ปีขึ้นไปนะครับ
และเด็กที่จ้องจอในที่มืดก็มีหลากหลายผลเสียต่อดวงตาที่อาจจะเกิดขึ้นได้
การที่เด็กมีการอยู่หรือเล่นมือถือในห้องที่มืดหรืออาจจะแอบเล่นโดยปิดไฟเนี่ยนอกจากจะทำให้เกิดการเสื่อมของจอประสาทตาการเพ่งเลนตามากๆเนี่ยอาจจะนำไปสู่ภาวะสายตาสั้นเทียมหรือทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะทำให้ภาวะสายตาสั้นจริงเกิดขึ้นแล้วก็เป็นมากขึ้นเร็วกว่าปกติได้ครับ
และที่เขาบอกว่าเด็กเล่นโทรศัพท์ในที่มืดจะทำให้ตาบอดจริงไหมครับ
การดูมือถือในที่มืดนะครับไม่ได้ทำให้เกิดภาวะตาบอดเฉียบพลันนะครับแต่อาจจะมีผลกระทบในระยะยาวทั้งเกิดการเสื่อมของจุดรับภาพของจอประสาทตา แล้วก็เกิดภาวะที่เราเรียกว่าสายตาสั้นเทียม หรือมีโอกาสที่จะเกิดสายตาสั้นจริง มากขึ้นนะครับ
สำหรับผู้ปกครองควรมีวิธีดูแลดวงตาของเด็กๆยังไงครับ
จริงๆปัจจุบันเนี่ยคงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เด็กจะต้องสัมผัสกับเทคโนโลยี การกำหนดกติกาการใช้อย่างเหมาะสมทั้งช่วงเวลาของการใช้ แล้วก็การปรับสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมเนี่ยจะช่วยทำให้เด็กสามารถใช้สายตาได้อย่างปลอดภัยนะครับ
และในผู้ใหญ่ที่ต้องใช้ดวงตาเพ่งจอในการทำงาน อาจารย์มีคำแนะนำไว้แบบนี้ครับ
มีหลักในการใช้สายตา การใช้แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์หรือมือถืออย่างปลอดภัยนะครับ ก็คือทุกๆ 20 นาทีของการใช้สายตามองใกล้ ควรจะมีการพักดวงตาโดยการมองออกไปในระยะไกลอย่างน้อยสัก 20 ฟุต เป็นเวลาอย่างน้อย 20 วินาที เพื่อให้ดวงตาได้ปรับสภาพและก็ลดการเพ่งที่มากเกินไป นอกจากนั้นสิ่งแวดล้อมในการใช้สายตาก็มีความสำคัญนะคือไม่มืดเกินไป เช่นไม่ได้ปิดไฟแล้วใช้มือถือ หรือไม่ได้อยู่ในที่ที่แสงจ้าเกินไป เพราะว่าก็จะทำให้เกิดอาการแสบตา แล้วก็แสงก็จะเข้าสู่ดวงตาเป็นปริมาณมาก นอกจากนั้นการจัดตำแหน่งในการใช้งานคอมพิวเตอร์ หรือการใช้สายตาเล่นมือถือก็มีส่วนสำคัญ โดยทั่วไปเราแนะนำว่าเวลาเราใช้สายตาควรจะเป็นมุมที่เรามองลงล่าง เพราะว่าการที่เราเหลือบตามองขึ้นบนสูงเนี่ยจะยิ่งทำให้แสงเข้าสู่ดวงตามากขึ้น แล้วก็ทำให้โอกาสที่จะเกิดการระเหยของน้ำหล่อเลี้ยงลูกตาสูงขึ้น ก็จะทำให้เกิดภาวะตาแห้ง แสบตาไม่สบายตา และก็เมื่อยตาได้ง่ายด้วยครับ
ผลเสียจากการใช้ดวงตาอย่างไม่ถูกต้องมีหลากหลาย ดังนั้นควรปรับพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ดวงตาของเราใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์